งานตัดแต่งกิ่งผักกระถินหน้าบ้านเพื่อกำจัดเพลี้ยด้วยวิธีแบบออร์แกนิก สวัสดีครับ สวน กัลยกรครับ คลิปนี้จะพาเพื่อนมากำจัดเพลี้ยนะครับ จากยอดกระถินนะครับ เพราะว่ากระถินนี่จะเป็นเพลี้ยเฉพาะช่วงหน้าแล้งนะครับเพื่อนๆนะเนี่ยรอบที่แล้วเราก็กำจัดไปครั้งหนึ่งแล้วครับ คราวนี้เขาเกิดมานานไงเขาก็เลยมดก็เลยขนขึ้นมาก็เขาก็เป็นเพลี้ยอีกนะครับ คราวนี้เราจะมากำจัดด้วยการวิธีออร์แกนิกนะครับ ก็คือเราจะตัดแต่งกิ่งนะครับไปโอเคครับ ไปลุยกันเลยครับ ช่วงนี้อากาศก็จะแปรปรวนนิดนึงนะครับ บางวันมีฝนมีร้อนมีหนาวภายใน1วันนะครับ ร่างกายก็ปรับตัวไม่ทันก็เริ่มมีอาการที่จะป่วยครับเพื่อน แต่ตอนนี้ก็ดีขึ้นนะครับ ก็พอมีแรงลุกขึ้นมาทำคลิปมาให้เพื่อนๆดูนะครับ โดยคลิปนี้นะครับเราก็จะพาเพื่อนๆมากำจัดเพลี้ยนะครับ สาเหตุของการเกิดเพลี้ยก็คือมดนะครับ จะนำเพลี้ยขึ้นไปที่ยอดกระถินนะครับ แล้วเพลี้ยก็จะกินยอดกระถินนะครับทำให้ยอดกระถินเราหงิกงอ แล้วก็ใบไม่สวยนะครับทำให้เราเก็บมารับประทานไม่ได้ ตามประสบการณ์ผมแล้วนะครับ อาการแบบนี้มักจะเกิดขึ้นในหน้าแล้งนะครับเพื่อนๆถ้าเป็นหน้าฝนนี่ยอดกระถินจะไม่มีเพลี้ยนะครับ ซึ่งงานตัดแต่งกิ่งกระถินนี้นะครับ ก็เป็นงานที่เราต้องทำเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าเราจะต้องกินยอดอ่อนของกระถินนะครับ เวลาเขาแก่เราก็ต้องตัดออกเพื่อจะให้เขาแตกยอดใหม่ขึ้นมานะครับ ก็ถือได้ว่าเป็นงานที่หนักหนาสาหัสเอาการอยู่นะครับ ก็ต้องใช้เวลานิดนึงนะครับ ที่ผมเอามาให้เพื่อนดูนี่คือผมทำเป็นชั่วโมงเลยนะครับ ซึ่งวันนี้ก็มีลมแรงทั้งวันเลยนะครับ เมื่อวานนี่ไม่มีลมนะครับ อากาศร้อนมากครับ แต่ก็แปลกนะครับ แถวนี้ถ้าเกิดวันไหนอากาศร้อนอีกวันนึงเนี่ยจะมีฝนแล้วก็อากาศเย็นนะครับผม หัวใจสำคัญของการตัดแต่งกิ่งกระถินนี้นะครับ ก็คือเราต้องตัดส่วนที่เป็นยอดออกให้หมดเลยครับ ให้เหลือเขาแต่กิ่งแก่ๆนะครับ เขาถึงจะมีตาแล้วก็สามารถที่จะแตกยอดใหม่ออกมาให้เราได้เก็บกินได้นะครับ หลังจากที่เราใช้เวลาตัดแต่งอยู่ประมาณชั่วโมงกว่าๆนะครับ ผลงานก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ วิธีกำจัดเพลี้ยแบบออร์แกนิกที่เราใช้นะครับ ก็เราใช้วิธีการตัดยอดครับ พยายามตัดยอดที่มีให้หมดนะครับ เพราะว่าเพลี้ยนี่เกิดสาเหตุมาจากที่มดขนเพลี้ยขึ้นมาอาศัยอยู่บนใบเขานะครับ แล้วก็เขาก็จะกินยอดนะครับ ดังนั้นเราก็ต้องพยายามตัดยอดออก หลังจากนี้นะครับ เราก็รอให้เขาแตกยอดขึ้นมาใหม่ แล้วเราต้องรีบเก็บกินนะครับ เราจะปล่อยไว้นานไม่ได้นะครับ ถ้าปล่อยไว้นานในเพลี้ยก็จะมาเกาะกินเหมือนเดิมนะครับ ดังนั้นเราก็จะตัดแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จนถึงตอนหน้าฝนอ่ะ คืออาการที่เพลี้ยจะขึ้นยอดแบบนี้ก็จะมีน้อยลงนะเพื่อนๆแต่